สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับ ชินดั้มซิ่งแล้วก็เสียตามดั้มซิ่งครับวันนี้ หลังจากหายไปนานนะครับไม่ค่อย มีเวลาถ่ายครับรถไถงานเยอะงานเยอะ วันนี้มาดูการเล่นเลนแบบ อ่าแบบ ห้าสิบห้าสิบไอ้กลัวติดก็กลัวอยากได้งานก็ได้อยากได้มาดูครับ มาดูครับผมปีนี้ฝนตก ติดต่อกันมากเลย แบบนี้ก็สูตรไผ่ก็สูตรมันไปรอดอืมจัดตามสเต็ปเลยครับอืม บ่ติงมีหลักการดอก ไทยๆแต่ให้มัน อ่ายามันคว่ำก็พอครับนี่ เอามาชมกันต่อเลยครับผมนี่ ปีนี้รู้สึกว่าตกอะไรไม่ยอมหยุดสักทีนี่จะมาอีกแล้วนี่โอ้ คนอยากหวานก็อยากไอ้คน ยังไงล่ะปีนี้ฝนดีครับผม ใคร ทำแล้วก็ทำอีกก็มีสองสามรอบนะ วันนี้อยู่กับ แอล ห้าสิบ นะครับผม กับทีมงานดั้มซิ่งครับทีมตามดั้มซิ่งครับ นี่มาลองถ่าย ดูเป็นยังไงถ่ายแต่คนอื่นนะ อันนี้น่าจะเจอ สองรอบแน่นอนครับน้ำท่วมหมดนี่ไง เรียบร้อยดีครับจบข่าวเลยเป็นมั่งไม่เป็นมั่งนะครับโอ้ปีนี้ น้ำมาเร็ว ตอนนี้ก็ไม่ต้องมีสูตรมีอะไรครับอยู่ที่ฝีมือเลยนะครับผม ว่าจะ แบบไหนจะเร็วและแบบไหนจะ ประหยัดน้ำมันที่สุดในการถ่ายแบบนี้นะครับผม เล่นตามเกมไปแบบนี้ครับ สำหรับ สูตรนี้เสียไม่เอาพานออกนะครับเพราะ มันจะรับน้ำหนักหน้าหลังเลยนะครับถ้าบางท่านก็จะมีสูตรเอาพานออกครับแต่สำหรับเสียตามดั้มซิ่งนี่ไม่เอาครับกลัวรถติดนะครับมันจะหนักหลังครับ อันนี้จะเป็นการสมดุลนะครับหน้าหลังสมดุลนะครับถ้าไม่เอาพานออกนะครับบางท่านบอกว่าเกะกะ โอ้ พานหกใบนะครับเปลี่ยนใหม่ ห้านะครับอันเก่าหนึ่งครับหนู แล้วแต่สูตรนะครับ บางท่านก็เอาผานหน้าออกนะครับผานดันออก ส่วนเจ้านี้ไม่เอาออกครับ เพื่อจะรับน้ำหนักหน้าหลังครับ อ่ามีการกดๆแล้วมันจะหนักหน้านิดๆนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผม อ่าเรียบร้อยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ปิดคลิปเพียงเท่านี้ก่อนครับ เดี๋ยวมาติดตาม คลิปต่อไปให้ชมนะครับสำหรับ คูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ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 ผม